สวัสดีครับนักเรียนชั้นม หนึ่ง ทุกคน วันนี้พบกับครูประสิทธิ์สิริในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม วันนี้จะนำเสนอเรื่องทำเลที่ตั้งกิจกรรมทางเศรษฐกิจและสังคมของทวีปเอเชียครับ ทำเลที่ตั้งกิจกรรมทางเศรษฐกิจและสังคมของทวีปเอเชีย ทำเลที่ตั้งกิจกรรมทางเศรษฐกิจและสังคมของทวีปเอเชียขึ้นอยู่กับปัจจัยดังต่อไปนี้ หนึ่ง มีทำเลที่ตั้งที่เหมาะสม สอง อยู่ใกล้ปากแม่น้ำ สาม อยู่ในพื้นที่ราบ สี่ เดินทางไปมาสะดวก ห้า ไม่มีปัญหาจากภัยธรรมชาติ หก เป็นแหล่งทรัพยากรธรรมชาติ เจ็ด มีแหล่งน้ำเพียงพอ แปด อากาศไม่ร้อนจัดหรือหนาวจัดเกินไป เมืองที่เป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจและสังคมของทวีปเอเชียมีดังนี้ หนึ่ง ดูไบ ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ เป็นศูนย์กลางพาณิชยกรรม การค้าน้ำมัน การท่องเที่ยว และธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ สอง มุมไบ ประเทศอินเดีย เป็นแหล่งพาณิชยกรรมและการเงิน มีอุตสาหกรรมบันเทิงชื่อดัง คือภาพยนตร์บอลลีวูด ซึ่งเทียบเท่ากับฮอลลีวูดของประเทศสหรัฐอเมริกา สาม โตเกียว ประเทศญี่ปุ่น เป็นศูนย์กลางพาณิชยกรรมและการเงิน เป็นชุมทางการคมนาคมขนส่ง และเมืองท่องเที่ยวที่สำคัญ สี่ โซล ประเทศเกาหลีใต้ เป็นแหล่งพาณิชยกรรมและการเงิน แหล่งช้อปปิ้งใต้ดิน และเมืองท่องเที่ยว ห้า เซี่ยงไฮ้หรือชางไห่ ประเทศจีน เป็นศูนย์กลางพาณิชยกรรมและการเงิน เป็นศูนย์กลางการขนส่งท่าเรือ แหล่งอุตสาหกรรมและเมืองท่องเที่ยว หก เขตบริหารพิเศษฮ่องกง ประเทศจีน เป็นแหล่งพาณิชยกรรมและการเงิน การขนส่ง และท่าเรือที่สำคัญ แหล่งอุตสาหกรรมและเมืองท่องเที่ยว การเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจของทวีปเอเชีย สำหรับเศรษฐกิจของทวีปเอเชียมีอัตราการเจริญเติบโตที่สูงขึ้น โดยเฉพาะประเทศจีน อินเดีย ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ และกลุ่มประเทศอาหรับ จากการขยายตัวทางเศรษฐกิจทำให้เกิดปัญหาการหลั่งไหลเข้ามาของสินค้าจากประเทศจีน ซึ่งมีราคาต่ำกว่าสินค้าของประเทศอื่นๆ เพราะจีนเป็นประเทศใหญ่ผลิตสินค้าได้คราวละมากๆ ค่าจ้างแรงงานจึงต่ำ และมีต้นทุนการผลิตต่ำ นอกจากนั้นยังมีปัญหาการทำลายทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อม รวมถึงปัญหาขยะและของเสียอันตราย ซึ่งผลกระทบต่อ สุขภาพของผู้คนทำให้เกิดปัญหาภาวะโลกร้อน สำหรับวันนี้เนื้อหาเรื่องทำเลที่ตั้งทางเศรษฐกิจและสังคมของทวีปเอเชียก็จบเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ